กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งทายเรื่องความรักมื้อนี้เนาะ4ใบเนาะจ้าเนาะต้องบอกจั่งซั้น ว่าสิเป็นจั่งใดความรัก ความรักของเจ้าสิเป็นจั่งใด ความรักช่วงนี้ มีความหึงหวงกันเนาะจ้าเนาะต้องบอกจั่งซั้นอาจสิมี เมียหลวงกับเมียน้อยจั่งซี้นะจ้าแก่งแย่งชิงดีกัน แต่ว่าเมียหลวงก็กำลังตั้งท้องอยู่เนาะจ้าเนาะผู้ชายก็ต้องมาทางเมียหลวงนี่ล่ะ เมียน้อยก็ทรงบ่ยอมเนาะจ้าเนาะดึงกันอยู่ บ่รู้พลังงานไผแล้วก็พลังงานหนึ่งก็คิดฮอดคนรักเนาะจ้าเนาะต้องบอกจั่งซั้นอยากไปหาแต่ว่าไปบ่ได้อาจสิทำงานเนาะจ้าเนาะติดงาน บ่ได้ไปบ่ได้คิดได้แต่คิดฮอด คิดฮอดกันตอนที่อยู่นำกันเนาะจ้าเนาะต้องบอกจั่งซั้น พลังงานผู้ใดเนาะนี่คือเศร้าแท้คิดฮอดคนรักเนาะจ้าเนาะอยากไปหาแต่ว่าบ่ได้ไปเพราะว่าเพิ่นติดงานล่ะจ้าต้องบอกจั่งซั้นนี่คือเสื้อผ้าไปทำงานเนาะต้องบอกจั่งซั้น คิดฮอดตอนได้อยู่นำกัน ระวังเด้อจ้าเด้อผู้ใดก็เลย ย่างกลางค่ำกลางคืนก็เลยเนาะจ้าเนาะกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ให้ระวังนำแหน่ อาจสิมี คนบ่หวังดีก็เป็นไปได้ต้องบอกจั่งซั้นสิออกไปไสมาไสก็เลย แต่ว่านี่ก็ยังมีคนอยู่หน้าต่างอยู่เนาะจ้าเนาะ ยังบ่มีหยังน่าเป็นห่วงแต่ว่าคันมันมืดมันค่ำก็อย่าออกไปข้างนอกผู้เดียวเด้อจ้าเด้อมันอันตรายต้องบอกจั่งซั้น เอ้าคือสิบ่มีหยังแล้วจ้า ถ้าผู้ใดมักการอ่านไพ่ก็ฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆให้นำนี่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า